จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาปลูกผักเนาะจ้ะ ปลูกผักเมืองหนาวสิได้กินบ่เนาะ อันนี้อันเพาะไว้ในบ้านเนาะจ้ะ เลยมันเลยต้นสูงเนี่ยจักหน่อยจ้ะ อันนี้ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งจ้ะ เสียมาแบ่งลง
ปลูกถี่แหน่ก็ได้อยู่จ้ะ เพราะว่าดินเฮาบ่มีหลายเนาะ กระถางเฮาบ่หลาย เฮาก็ปลูกถี่ๆ ก็เก็บกินเอา รดน้ำก่อนจ้า
จ้า นี่ก็สลัดเฮามาเนาะจ้ะเนาะ สลัด สลัด น้องเพิ่นแบ่งให้มา เพิ่นบอกว่า ให้เอาลงเลยว่าซั่น ก็สิเอาลงเลยจ้า นี่เลย เอา อย่าค่ะ เป็นจั่งซั่น นกก็ได้ จะมันฮ้องเสียงดัง หวังว่าเพิ่นสิบ่ตายเนาะ ขึ้นมาให้ได้กินแหน่เด้อ อย่าตาย เอามันลงนำกันโลดเนาะ ให้มันขึ้นมาอยู่นี่ล่ะ ได้อยู่ดอก ได้กระถางหนึ่งพอดี รดน้ำเพิ่นก่อนเนาะ ค่ะ ที่ผักที่เฮาแล้ว แล้วเฮาก็เอาเข้ามาไว้เนาะค่ะ ที่แรกว่าสิเอาไว้ข้างนอก เอาไอ้ผ้าคลุมไว้ แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้วก็ย้านมันตายคือเก่าล่ะจ้ะ อันนี้ก็ที่เป็นใบใหญ่ๆ นั่นเป็นโคลราบีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ที่เฮาปลูกเมื่อกี้ แล้วก็มีคะน้าจ้ะ ปลูกไว้แล้ว เอามาเป็นขยายไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ อันนี้ก็ถั่วจ้ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ